สวัสดีครับ ผมเชษฐ์ ซุ้มสกุลบุญเลี้ยงครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับไก่สองตัวนี้นะครับ ไก่ชนกังฟู พม่าไต้หวันง่อนนะครับผม มาดูชื่อ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าหวาย เขามีชื่อว่าเจ้าจีทคุนโด และตัวแดงนะครับหล่อเท่มาก ชื่อว่าเจ้าบรูซลี ผมตั้งชื่อตาม ดาราดัง ราชากังฟูบรูซลีนะครับ ส่วนเจ้าจีทคุนโด ก็ตั้งชื่อตาม วิชา ของราชากังฟูบรูซลีนะครับ โคตรหล่อเท่เลย เจ้าหวาย ยาฮูสุดยอดจริงๆ รูปร่างสวยงาม ยาฮู เจ้าบรูซลี โอ้โหแดงสวย ยาฮู สุดยอดจริงๆ มาใกล้หน่อยยาฮ่ายาฮู เท่มากเท่มากหล่อเท่จริงๆเจ้าหวาย สีหวายฮ่าฮ่า เจ้าจีคุนโดฮ่าฮ่าสวยจริง ยาฮูขาสีเขียวซะด้วย แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ ยาฮู